สปอยอนิเมะปรมาจารย์ลัทธิมารภาคสอง อี พี ที่เจ็ด หลังจากที่จินซื่อถูกเว่นหนิงที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากตาพยัคฆ์ทมิฬใช้ฝ่ามือแทงทะลุอกจนสิ้นใจลงต่อหน้าพระเอกพอเห็นแบบนั้นพระเอกก็ถึงกับอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าและจ้องมองไปที่ตาพยัคฆ์ทมิฬของตนก่อนที่พระเอกจะช็อกจนหมดสติไปเมื่อเวลาผ่านไปพระเอกที่ฟื้นขึ้นมาภายในล้วนจ้างกังก็พบกับเว่นฉิงและท่านอาซีที่คอยดูแลตนเองอยู่พระเอกนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับบ่นพึมพำกับตัวเองว่าไหนจะบอกว่ารู้ตัวดีว่าตัวเองทำอะไรอยู่ไหนบอกว่าสามารถควบคุมทุกอย่างได้จะบอกว่าทุกอย่างจะราบรื่นจะไม่มีสิ่งใดผิดพลาดไม่ใช่หรือไงจากนั้นเว่นหนิงก็รีบวิ่งมาหาเว่นฉิงและถามถึงอาการของพระเอกเมื่อพระเอกได้เห็นหน้าของเว่นหนิงแม้ว่าจะอ่อนแรงแต่พระเอกก็พยายามลุกขึ้นยืนก่อนจะใช้แรงทั้งหมดที่มีเหวี่ยงหมัดเข้าที่หน้าของเว่นหนิงทำให้เว่นหนิงล้มลงกับพื้นจากนั้นพระเอกที่โมโหจนสติแตกก็ตามไปกระชากเสื้อเว่นหนิงและพูดว่ารู้ไหมว่าเจ้าฆ่าใครไปเจ้าจะฆ่าใครก็ได้ทั้งนั้นแต่ทำไมเจ้าต้องฆ่าจินซื่อด้วยเจ้าฆ่าเขาแล้วศิษย์พี่หญิงจะทำยังไงลูกชายของนางจะทำยังไงแล้วข้าจะทำยังไงเว่นหนิงที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิดจนหน้าเสียเขาจึงคุกเข่าลงต่อหน้าพระเอกและพูดซ้ำไปซ้ำมาว่าข้าขอโทษมันเป็นความผิดของข้าพระเอกที่กำลังสับสนก็ขำแบบคนเสียสติก่อนจะนึกย้อนถึงภาพของเจียงหลีที่กำลังไล่ลำอย่างมีความสุขในชุดแต่งงานสีแดงที่นางตั้งใจลองใส่มาให้พระเอกดูก่อนจะถึงวันพิธีและนางยังนำชื่อจินหลู่หลันที่พระเอกเป็นคนคิดมาตั้งเป็นชื่อจริงให้กับจินหลิงลูกชายคนแรกของนางกับจินซื่อจากนั้นพระเอกก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกับพูดว่าใครก็ได้ช่วยบอกทีว่าตอนนี้ข้าควรทำยังไงเมื่อเว่นฉิงเห็นว่าพระเอกกำลังทุกข์ใจนางจึงตัดสินใจอะไรบางอย่างและบอกกับพระเอกว่ายังมีหนทางอยู่พอได้ยินแบบนั้นในขณะที่พระเอกกำลังรอฟังอยู่ๆเว่นฉิงก็ฝังเข็มสกัดจุดพระเอกทำให้พระเอกหมดแรงไม่สามารถขยับร่างกายได้เว่นฉิงบอกกับพระเอกว่าสามวันต่อจากนี้เจ้าจงอยู่นิ่งๆในล้วนจังกังจากนั้นสองพี่น้องเว่นฉิงเว่นหนิงก็พร้อมใจกันโค้งคารวะพระเอกพระเอกที่ถูกสกัดจุดก็พยายามฝืนและถามทั้งสองคนไปว่าพวกเจ้าคิดจะทำบ้าอะไรเว่นฉิงจึงยิ้มให้กับพระเอกก่อนจะเล่าให้พระเอกฟังว่าในตอนที่พระเอกหมดสติตระกูลจินยื่นคำขาดมาว่าหากยอมมอบตัวสองผู้นำของตระกูลเว่นที่เหลือรอดโดยเฉพาะขุนพลผีเว่นหนิงพวกเขาถึงจะยอมให้อภัยกับเรื่องคำสาปร้อยแผลพันธลวงและเหตุการณ์บนเส้นทางชงฉีซึ่งเว่นหนิงเว่นฉิงก็เห็นพ้องกันว่าจะยอมไปมอบตัวที่หอจินหลินของตระกูลจินพอได้ยินแบบนั้นพระเอกก็ไม่ยอมและบอกกับทั้งสองคนว่าคำสาปร้อยแผลพันธลวงมันไม่ใช่ฝีมือข้าคำสาปนั่นจะทิ้งร่องรอยบนตัวของผู้ที่ไล่มันแต่พระเอกยังพูดไม่ทันจบเว่นฉิงก็บอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้ไล่คำสาปก็ไม่สำคัญอีกต่อไปเพราะยังไงซะเว่นหนิงก็เป็นคนที่ลงมือสังหารร้อยกว่าชีวิตบนเส้นทางชงฉีรวมทั้งจินซื่อด้วยพอได้ยินแบบนั้นพระเอกเลยบอกว่าเว่นหนิงเป็นเพียงแค่ดาบในมือข้าข้าคือฆาตกรตัวจริงคนที่ต้องรับโทษควรเป็นข้าแต่เว่นฉิงกลับคิดว่าถึงเว่นหนิงจะเป็นแค่ดาบแต่เป็นดาบที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวและพวกเขาเหล่านั้นก็ยินดีที่จะนำมาเป็นข้ออ้างในการโจมตีเจ้าหากปราศจากดาบเล่มนี้พวกเขาก็หมดข้ออ้างและเรื่องนี้ก็คงจบลงได้และเว่นฉิงยังบอกกับพระเอกอีกว่า พวกเราควรจะตายไปตั้งนานแล้วเป็นเพราะเจ้าพวกเราถึงได้มีชีวิตต่อมาอีกนานขนาดนี้แต่พระเอกก็โวยวายไม่ยอมรับการตัดสินใจของนางนางจึงเข้าไปดีดหน้าผากพระเอกหนึ่งทีก่อนจะกล่าวคำอำลาและได้พูดทิ้งท้ายกับพระเอกว่ามีบางคำที่ข้าไม่เคยบอกกับเจ้ามาก่อนแต่ตอนนี้ข้าคงต้องพูดเพราะวันหน้าข้าคงไม่มีโอกาสจะได้พูดมันอีกข้าขอโทษแล้วก็ขอบคุณนะจากนั้นสองพี่น้องเว่นฉิงและเว่นหนิงก็เดินจากพระเอกไป ฉากตัดมาในสามวันถัดมาทันทีที่พระเอกถูกคลายจุดพระเอกก็รีบเดินทางออกจากล้วนจางกังด้วยความเจ็บใจที่ตนเองไม่สามารถช่วยเว่นหนิงและเว่นฉิงเอาไว้ได้พระเอกเดินทางมาหาเจียงหลีและแอบมองนางอยู่ห่างๆถึงแม้ว่าพระเอกจะไม่ส่งเสียงแต่เจียงหลีที่กำลังนั่งเศร้าอยู่หน้าโลงศพของจินซื่อก็รู้ตัวว่าพระเอกมาหาแต่พอนางหันไปมองพระเอกก็ไม่อยู่ซะแล้วทางด้านของพระเอกที่กำลังเดินเศร้าอยู่กลางสายฝนก็บังเอิญไปเห็นใบปลิวประกาศการประหารเว่นฉิงและเว่นหนิงณเมืองปู่เย่เทียนอดีตสำนักเซียนของตระกูลเว่นและทันใดนั้นพระเอกก็ตัดสินใจอะไรบางอย่างฉากตัดมาที่ฉีซานเมืองปู่เย่เทียนเหล่าเซียนสี่ตระกูลใหญ่ได้แก่ตระกูลจินตระกูลเนี่ยตระกูลหลานและตระกูลเจียงและเซียนตระกูลอื่นๆอีกนับร้อยตระกูลมารวมตัวกันที่นี่โดยมีประมุขตระกูลจินจินกวงซานเป็นผู้นำกล่าวคำเซ่นไหว้ดวงวิญญาณผู้กล้าที่ตายที่นี่ให้ไปสู่สุคติเมื่อเสร็จพิธีเซ่นไหว้ดวงวิญญาณผู้กล้าจินกวงซานก็สั่งให้คนนำตัวเว่นหนิงที่ถูกค่ายกลผนึกการเคลื่อนไหวไว้มาอยู่ต่อหน้าเหล่าเซียนทุกคนและจินกวงเหยาก็นำกล่องที่บรรจุบางอย่างไว้มามอบให้กับจินกวงซานจากนั้นจินกวงซานก็พูดปลุกระดมให้เหล่าเซียนโกรธแค้นพระเอกและครอบครัวตระกูลเว่นที่เหลือรอดแถมจินกวงซานยังอ้างว่าตระกูลจินของตนเป็นคนจับตัวเว่นหนิงมาได้ทั้งๆที่จริงแล้วเว่นหนิงเป็นคนยอมมามอบตัวแต่โดยดีและกล่องที่อยู่บนมือจินกวงซานที่จินกวงเหยาเป็นคนนำมาให้ภายในนั้นก็คือเถ้ากระดูกของเว่นฉิงที่ถูกลงโทษโดยการเผาทั้งเป็นพอเห็นแบบนั้นเหล่าเซียนทั้งหลายก็โห่ร้องด้วยความสะใจส่วนเว่นหนิงถึงแม้จะเสียใจกับการจากไปของเว่นฉิงผู้เป็นพี่สาวแต่เขาก็ทำได้แค่เพียงทำใจยอมรับเท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอจินกวงซานยังประกาศต่อหน้าเหล่าเซียนทุกคนว่าในวันพรุ่งนี้คนที่จะกลายเป็นเถ้าถ่านแบบนี้ก็คือพวกสุนัขเว่นที่ยังเหลือรอดทุกคนรวมทั้งปรมาจารย์อีหลิงเว่ยอิงพอได้ยินแบบนั้นเจียงเฉิงก็ถึงกับสะดุ้งส่วนหลานจ้านเองก็แปลกใจจึงเดินมาแย้งจินกวงซานอย่างสุภาพแต่ยังไม่ทันที่หลานจ้านจะได้พูดอะไรอยู่ๆบรรยากาศรอบเมืองปู่เย่เทียนก็เปลี่ยนไปฝูงอีกาเริ่มบินปกคลุมทั่วท้องฟ้าและทันใดนั้นพระเอกก็แสดงตัวออกมาบนหลังคากลางเมืองปู่เย่เทียนและพระเอกก็พูดขึ้นว่าช่างเป็นตระกูลที่เที่ยงธรรมและทรงเกียรติซะจริงคิดไม่ถึงว่าประมุขของตระกูลที่แสนจะโด่งดังจะสามารถพูดจากลับกรอกได้ถึงเพียงนี้พอได้ยินแบบนั้นจินกวงซานก็ร้อนตัวจนเริ่มมีปากเสียงกับพระเอกต่อหน้าเหล่าเซียนทุกคนพระเอกพูดความจริงที่จินกวงซานเป็นคนยื่นข้อเสนอให้ยอมมอบตัวเว่นหนิงกับเว่นฉิงและเรื่องคนที่เป็นฝ่ายลงมือก่อนในเหตุการณ์บนเส้นทางชงฉีซึ่งจินกวงซานก็แถไม่ออกทำได้แค่พูดดิสเครดิตลดความน่าเชื่อถือของพระเอกซึ่งเหล่าเซียนส่วนใหญ่ก็เข้าข้างจินกวงซานและพูดตำหนิพระเอกพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่คิดจะเถียงให้มากความจึงยื่นข้อเสนอให้จินกวงซานต่อหน้าเหล่าเซียนทุกคนว่าหากเจ้ายอมไว้ชีวิตเหล่าเด็กและคนชราตระกูลเว่นที่มีเพียงห้าสิบกว่าชีวิตในล้วนจ้างกังข้าจะยอมรับโทษทั้งหมด พอเห็นว่าพระเอกจะยอมสละชีวิตของตนเองเจียงเฉิงก็ถึงกับตกใจแล้วพระเอกก็ยังพูดอีกว่าแต่ก่อนหน้านั้นข้าต้องเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังคำสาปร้อยแผลพันทะลวงให้ได้แต่ในขณะที่เรื่องราวกำลังจะจบลงอย่างสงบอยู่ๆยันที่ใช้สะกดการเคลื่อนไหวของเว่นหนิงก็มีบางอย่างผิดปกติและเกิดระเบิดขึ้นอย่างแรงทันใดนั้นก็มีคนตะโกนว่าขุนพลผีกำลังอาละวาดพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยหมิงประมุขของตระกูลเนี่ยก็รีบวิ่งไปที่เกิดเหตุทันทีส่วนเว่นหนิงที่กำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้นพอเงยหน้าขึ้นมาก็พบกับเนี่ยหมิงที่รีบวิ่งเข้ามาโจมตีโดยไม่ไถ่ถามสักคำทางด้านของจินกวงซานก็ไม่รอช้าใช้จังหวะนี้สั่งให้เซียนทุกคนเข้าโจมตีพระเอกและในระหว่างที่เซียนทุกคนกำลังวิ่งอย่างชุลมุนเข้าไปโจมตีพระเอกอยู่ๆก็มีชายปริศนาตระกูลจินแอบใช้วิชามารเสกค่ายกลประหลาดสีแดงขนาดใหญ่ขึ้นมาเหนือเมืองปู่เย่เทียนทำให้ภายในเมืองมีแรงอาฆาตทะลักออกมามหาศาลซึ่งแรงอาฆาตเหล่านี้ก็ถูกดูดกลืนเข้าไปในตาพยัคฆ์ทมิฬของพระเอกส่งผลให้พระเอกเริ่มคุมสติของตัวเองไม่อยู่ใช้ครุยเชิญฉิงปลุกศพคนตระกูลเวินที่ถูกฝังอยู่ใต้เมืองปู่เย่เทียนตั้งแต่ช่วงศึกดาบตะวันให้ตื่นขึ้นมากลายเป็นศพอำมหิตวิ่งเข้าจู่โจมเหล่าเซียนอย่างบ้าคลั่งส่วนเวินหนิงที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากตาพยัคฆ์ทมิฬก็แข็งแกร่งขึ้นจนสามารถใช้มือเปล่ารับดาบของเนี่ยหมิงได้และเริ่มอาละวาดด้วยเช่นกันในระหว่างที่เหล่าเซียนกับศพอำมหิตของพระเอกกำลังปะทะกันอย่างดุเดือดหลานจ้านก็ขึ้นมาหาพระเอกบนหลังคาเพื่อบอกให้พระเอกหยุดแต่พระเอกก็บอกกับหลานจ้านว่าเจ้าก็รู้ว่าทำนองชำระจิตใจของเจ้าไม่มีผลกับข้าเจ้าจงไปจากที่นี่ซะจะดีกว่าจากนั้นพระเอกก็หันมาเป่าคุยเฉินฉิงต่อซึ่งหลานจ้านก็ไม่ปล่อยให้พระเอกทำแบบนั้นได้รีบพุ่งเข้าไปจะคว้าคุยเฉินฉิงมาจากพระเอกแต่พระเอกก็ไหวตัวทันสามารถหลบได้อย่างเฉียดฉิวพระเอกที่กำลังคลั่งก็หัวเราะอย่างสะใจและพูดกับหลานจ้านว่าข้ารู้มาตลอดว่าสักวันเราจะได้สู้กันถึงตายเช่นนี้และข้าเองก็จะไม่ยั้งมือกับเจ้าเมื่อได้เห็นสภาพของพระเอกหลานจ้านก็บอกกับพระเอกว่าเว่ยอิงหยุดเดี๋ยวนี้เจ้าคุมตัวเองไม่อยู่แล้วแต่พระเอกก็ไม่สนใจแถมยังคลั่งหนักกว่าเดิมและทันใดนั้นอยู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นที่สามารถทำให้พระเอกที่กำลังคลั่งจนหยุดไม่อยู่กลับหยุดชะงักลงได้ในทันทีและเสียงนั้นก็คือเสียงหวานๆของเจียงหลีที่ร้องเรียกหาพระเอกนั่นเอง ซึ่งเจียงเฉิงเองก็ได้ยินเสียงของเจียงหลีเช่นกันทั้งพระเอกและเจียงเฉิงต่างมองหาเจียงหลีด้วยความเป็นห่วงเจียงหลียอมเสี่ยงอันตรายเข้ามาตามหาพระเอกถึงในสนามรบจนนางสามารถหาพระเอกเจอได้ในที่สุดแต่ในระหว่างนั้นก็มีศพอำมหิตเดินตรงมาหานางจากข้างหลังพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจรีบตะโกนสั่งห้ามศพอำมหิตทุกตัวให้ไสหัวไปอย่าเข้ามาแตะต้องนางพร้อมกับรีบพุ่งตัวไปหาเจียงหลีแต่ทว่าก็ไม่ทันการเจียงหลีถูกกรงเล็บของศพอำมหิตข่วนเข้าที่หลังซึ่งทางพระเอกและเจียงเฉิงต่างก็เห็นภาพนั้นพร้อมกันเจียงเฉิงไม่สามารถไปหาเจียงหลีผู้เป็นพี่สาวได้เพราะต้องรับมือกับศพอำมหิตที่อยู่ตรงหน้าจึงทำได้เพียงตะโกนถามพระเอกไปว่าเว่ยอูเซียนไหนจะบอกว่าสามารถควบคุมทุกอย่างได้ไงทางด้านของพระเอกที่สามารถมาถึงตัวเจียงหลีได้อย่างราบรื่นเพราะมีหลานจ้านช่วยเปิดทางให้พระเอกจึงรีบเข้าไปโอบร่างของเจียงหลีขึ้นมาพอได้เห็นว่าเจียงหลีบาดเจ็บหนักจนเลือดของนางนองเต็มมือพระเอกพระเอกจึงเสียใจเป็นอย่างมากเจียงหลีฟื้นขึ้นมาเรียกหาพระเอกพระเอกก็รีบขานรับทันทีข้าอยู่นี่ข้าอยู่นี่แล้วแล้วเจียงหลีก็พูดกับพระเอกว่าอาเซียนคราวก่อนเจ้าหนีไปเร็วมากข้ายังไม่ทันได้เห็นเจ้าเลยนะ พระเอกที่เป็นห่วงเจียงหลีเป็นอย่างมากก็คิดจะพาเจียงหลีออกไปจากที่นี่ก่อนแต่เจียงหลีที่กำลังอ่อนแรงก็หันไปมองการต่อสู้ที่เกิดขึ้นก่อนที่นางจะพยายามพูดให้พระเอกหยุดพอได้ยินแบบนั้นพระเอกจึงรีบทำตามที่นางบอกทันทีโดยการเป่าคุยเฉินฉิงสั่งให้ศพอำมหิตทุกตัวหยุดเคลื่อนไหวในระหว่างที่เจียงเฉิงกำลังวิ่งตรงมาหาพระเอกกับเจียงหลีพระเอกก็หันมาบอกกับเจียงหลีว่าตนเองหยุดศพอำมหิตทั้งหมดแล้วเจียงหลีจึงเอื้อมมือมาจับหน้าพระเอกและพูดชื่นชมว่าพระเอกทำดีมากแต่แล้วอยู่ๆนางก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างจึงใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ผลักพระเอกจนกระเด็นออกไปและทันใดนั้นก็มีกระบี่ที่ไหนไม่รู้พุ่งมาเสียบทะลุร่างของนางต่อหน้าต่อตาพระเอกกับเจียงเฉิงทำให้เจียงหลีที่เป็นดั่งพี่สาวแท้ๆของพระเอกที่คอยดูแลและปกป้องพระเอกมาตลอดล้มลงนอนสิ้นใจต่อหน้าพระเอกพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ช็อกจนสติแตกจนแรงอาฆาตล้นทะลักปกคลุมทั้งตัวและขยายตัวเป็นวงกว้างจากนั้นพระเอกก็ควักตาพยัคฆ์ทมิฬออกมาและนำมันมาใช้อย่างเต็มรูปแบบปล่อยคลื่นพลังสังหารเหล่าเซียนที่อยู่รอบๆอย่างไร้ปราณี จากนั้นฉากก็ตัดมาที่ปัจจุบันพระเอกที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้พบกับหลานจ้านที่คอยเรียกชื่อพระเอกว่าอิงว่าอิงพร้อมกับใช้พลังของกระดิ่งใจกระจ่างเพื่อนำพระเอกออกมาจากภาพหลอนที่เกิดขึ้นจากรอยคำสาปตอนนี้หลานจ้านทำได้แค่สะกดรอยคำสาปไว้ชั่วคราวเพราะการที่จะถอนมันออกอย่างสมบูรณ์ต้องไปหาปีศาจที่จินหลิงเจอในปราสาทกินคนที่อยู่บนเขาสิงลู่แต่ว่าตอนนี้ร่างกายของพระเอกยังอ่อนแอหลานจ้านจึงบอกให้พระเอกกินข้าวก่อนพระเอกก็ถามหลานจ้านว่าไปเอากระดิ่งใจกระจ่างมาจากไหนหลานจ้านก็ตอบไปว่าเก็บได้เมื่อสิบกว่าปีก่อนที่เนินเขาอีหลิงแต่พอจะนำไปคืนให้พระเอกที่ท่าเรือสัตบงกฎก็เห็นว่าพระเอกได้รับอันใหม่มาจากเจียงหลีแล้วเลยไม่ได้นำมันไปคืนให้หลานจ้านจึงคืนมันให้กับพระเอกในตอนนี้พระเอกเลยบอกว่าเจ้าเคยช่วยข้าหาของที่หายไปตั้งหลายอย่างข้าหวังว่าเจ้าจะไม่รังเกียจที่จะรับกระดิ่งใจกระจ่างนี้เป็นของตอบแทนแล้วพระเอกก็มอบกระดิ่งใจกระจ่างของตัวเองให้กับหลานจ้านเมื่อได้รับของขวัญมาจากพระเอกหลานจ้านก็แอบยิ้มดีใจ ระหว่างที่กินข้าวพระเอกที่มั่นใจว่าหลานจ้านรู้ว่าตัวพระเอกนั้นคืนชีพขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่อยู่บนเขาต้าฟานพระเอกจึงถามเซาซีไปว่าหลานจ้านรู้ได้ยังไงใช่เพราะพระเอกสามารถเรียกว่าหนิงมาได้หรือเปล่าแต่หลานจ้านก็นั่งเงียบไม่ตอบแล้วพระเอกก็ถามถึงเว่นหนิงพอหลานจ้านคีบอาหารให้พระเอกเสร็จก็บอกว่าตอนที่ไปถึงบ้านร้างนั่นก็พบว่าพระเอกอยู่คนเดียวแล้วจากนั้นพระเอกก็เล่าให้หลานจ้านฟังว่าตอนที่รอยคำสาปออกฤทธิ์ตนเองได้ฝันเห็นเรื่องราวมากมายซึ่งหลานจ้านเองก็ไม่อยากให้พระเอกยึดติดกับมันมากซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่คิดจะยึดติดจึงพูดขึ้นว่าไม่ว่าข้าจะเสียใจมากแค่ไหนแต่ความผิดพลาดของข้าก็ไม่อาจลบเลือนผู้ที่ตายก็ไม่อาจฟื้นคืนบุญคุณความแค้นในชาติก่อนของข้าได้สิ้นสุดลงไปพร้อมกับความตายตอนนี้ข้าได้กลับมาอีกครั้งจะมองเพียงแต่อนาคตเท่านั้นระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันเรื่องสิ่งที่พระเอกเห็นตอนที่หมดสติไปอยู่ๆพระเอกก็เอะใจอะไรบางอย่างจึงได้ลองนำเม็ดถั่วมาจำลองตำแหน่งที่มีแรงอาฆาตปะทุออกมาในเหตุการณ์ที่เมืองปู่เย่เทียนเมื่อได้มองตำแหน่งเหล่านั้นดูดีๆพระเอกก็ถึงกับตกใจ เพราะมันก็คือค่ายกลเรียกวิญญาณนั่นเองแต่ถึงจะมีค่ายกลนี้ก็ไม่น่ามีแรงอาฆาตมากพอที่จะทำให้ตาพยัคฆ์ทมิฬส่งผลให้พระเอกขาดสติได้เพราะว่าพระเอกได้ชำระแรงอาฆาตภายในตาพยัคฆ์ทมิฬด้วยค่ายกลผนึกต้องห้ามมาแล้วพอได้ยินแบบนั้นหลานจ้านเลยถามพระเอกว่านอกจากข้าแล้วยังมีใครที่รู้วิธีทำลายผนึกต้องห้ามอีกบ้างซึ่งวิธีทำลายค่ายกลผนึกต้องห้ามนี้คือต้องใช้เลือดของพระเอกนะครับพระเอกก็บอกว่าคนที่รู้มีเว่นฉิงท่านอาซีและเจียงเฉิงก่อนจะถามหลานจ้านว่ากำลังสงสัยอะไรหลานจ้านเลยเล่าให้พระเอกฟังว่าตนเองได้ไปที่ล้วนจ้างกังในปีถัดมาหลังจากที่นั่นถูกกวาดล้างและได้สังเกตเห็นว่ามีรอยคราบเลือดเก่าอยู่บนค่ายกลพอได้ยินแบบนั้นพระเอกก็ทุบโต๊ะเสียงดังเพราะเชื่อว่าคนเหล่านั้นไม่มีทางทำแบบนี้แน่แต่หลานจ้านก็ยังยืนกรานว่ามีเพียงพวกเขาที่สามารถได้เลือดของพระเอกมาโดยง่ายแต่พระเอกก็คิดว่าถึงค่ายกลภายในล้วนจ้างกังจะถูกทำลายตามที่หลานจ้านบอกแต่ปริมาณแรงอาฆาตที่ตาพยัคฆ์ทมิฬดูดเข้าไปในแต่ละวันก็มีเพียงน้อยนิดเท่านั้นและทันใดนั้นพระเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่าค่ายกลเรียกวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่เมืองปู่เย่เทียนเท่านั้นแต่มันยังเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นที่เส้นทางชงฉีอีกด้วยซึ่งเมื่อรวมแรงอาฆาตจากค่ายกลเรียกวิญญาณทั้งสองครั้งและแรงอาฆาตที่ตาพยัคฆ์ทมิฬดูดซับที่เลื่อนจ้างกังอยู่ทุกๆวันด้วยปริมาณแรงอาฆาตที่มหาศาลขนาดนี้ไม่ว่าพระเอกจะมีวิชาเซียนที่แข็งแกร่งขนาดไหนก็ไม่สามารถหยุดผลกระทบที่เกิดจากตาพยัคฆ์ทมิฬได้ซึ่งหากเป็นแบบนั้นจริงก็แสดงว่าเหตุการณ์นองเลือดบนเส้นทางชงฉีและการตายของเซียนนับพันที่เมืองปู่เย่เทียนทั้งจินซื่อและเจียงหลีทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการที่พระเอกควบคุมวิชามารของตนไม่อยู่แต่เป็นเพราะมีคนตั้งใจบงการให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังพอรู้แบบนั้นพระเอกก็กำหมัดด้วยความเจ็บใจแต่ในระหว่างนั้นอยู่ๆหน้าต่างห้องที่พระเอกกับหลานจ้านอยู่ก็เปิดออก แล้ว อี พี ที่เจ็ดก็จบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ วิดีโอนี้มาช้ากว่าที่ผมแจ้งไว้ไปหนึ่งวันต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปรอรับชมในตอนถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปขอบคุณครับ